ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ หัวอาหาร2ชนิดนะครับนะ ตัวนี้ เป็นที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดนะครับหัวอาหารปลา ครับ ส่วนตัวนี้ได้มีการผลิต และจำหน่ายนะครับ ซึ่งยังไม่ได้มีการรับประกันนะครับอะไรเลยนะครับ เขาบอกว่าอาหารเสริม จากกล้วยน้ำว้าชนิดเม็ด นะครับ สำหรับหมูโคไก่เป็ดปลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกับปลานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ อ้าวแรกนะครับ ผมจะให้หัวอาหารสำเร็จรูปนะครับ ที่มีจำหน่ายท้องตลาดนะครับเป็นยังไง อันนี้คือที่ให้หัวอาหารนะครับ เรียบร้อยหมด ต่อมานะครับ จะเป็นหัวอาหาร ที่เขาบอกว่า เป็นอาหารเสริมสำหรับสัตว์สำหรับปลา ดูเป็นไง ดูครับ เงียบ นะครับหัวอาหารจมนะครับไม่ลอยนะครับปลาก็เลยไม่กินหรืออาจจะไปกินข้างล่างผมก็ไม่รู้ นะครับแต่โดยธรรมชาติของปลาจะกินอาหารที่ลอยอยู่ นะครับ ก็แสดงผลให้เห็นชัดเจนนะครับว่า หัวอาหารอาหารเสริมนี้นะครับ ที่เราให้ปลาเนี่ย มันไม่ลอยน้ำนะครับ นะมันจม นะครับมันยังมีน้ำหนัก นะครับ จะต้องนำไปพัฒนาต่อ นะครับ ส่วนหัวอาหารที่เราได้จากถุง นะที่เรามีจำหน่าย นะ ดูนี่ชัดเลยนะครับเปรียบเทียบกันชัดเลย นะครับ สองฝั่งชัดเจนเลยนะครับว่า ฝั่งนี้นะครับ ปลาเยอะมากฝั่งนู้นปลาหายเลย นะครับไม่ขึ้นมากินเลย ดูกันอีกรอบก็ได้นะครับ เห็นชัดเจนนะครับฝั่งนี้นะครับหัวอาหารสำเร็จรูปที่มีจำหน่ายท้องตลาด นะครับ ปลาจะกินดีกว่า ส่วนฝั่งนี้ ที่ ทำและผลิตขึ้นเองนะครับ แม้อาหารจะลอยปลาก็ยังไม่กิน นะครับ